ตอนที่ 3 นะคะ เราจะทำการจำแนกสิ่งปกคลุมดิน โดยวิธีการ Random Forest Classify และ Maximum Likelihood Classify นะคะ ขั้นแรกนะคะทำการเซฟไฟล์ Reproject ที่เราได้ทำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็ไปที่ Raster ค่ะ แล้วก็เลือก Classification นะคะ จากนั้นเลือก Supervise แล้วก็เลือก Random Forest นะคะ จากนั้นนะคะก็จะปรากฏหน้าต่าง Random Forest มานะคะ แล้วก็ทำการกดตรงบวกนะคะ เพื่อทำการเพิ่มไฟล์ Reproject ที่เราได้ทำการเซฟไว้นะคะ จากนั้นไปที่ Random Classifier นะคะ จากนั้นก็มาตรง Training นะคะ Training ให้เลือกเป็นทั้งหมด 4 คลาสที่เราได้จำแนก จากนั้นนะคะ เราก็มาเลือก band นะคะ band ที่เราใช้นะคะ ให้เลือกเป็น band 2 3 4 8 และ 11 12 นะคะ จากนั้นนะคะ ตรง number of tree นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น 500 นะคะ แล้วก็ทำการตรวจสอบข้อมูลนะคะ แล้วก็ทำการกดรันได้เลยค่ะ ตอบเยสนะคะ จากนั้นก็ทำการรอสักครู่ค่ะ เมื่อทำการรันข้อมูลเสร็จนะคะ ก็จะมีหน้าข้อมูลเพิ่มเติมของการ random มานะคะ ดูตรงค่า distribution นะคะ ค่า distribution นะคะ คือค่าการกระจายนะคะ เราจะจำแนกทั้งหมด 4 คลาสนะคะ คลาสแรกก็จะเป็น class water นะคะ หรือพื้นที่น้ำนะคะ มีค่าความกระจายอยู่ที่ 15.20% นะคะ ต่อมาเป็น class Agri หรือพื้นที่ทางการเกษตรนะคะ มีค่าความกระจายอยู่ที่ 30.82% นะคะ ต่อมาเป็น Forest หรือป่านะคะ มีค่าความกระจายอยู่ที่ 30.80% นะคะ ต่อสุดท้ายนะคะ Urban นะคะ หรือเมืองพื้นที่เมืองนะคะ มีค่าความกระจายอยู่ที่ 23.89% นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการลองเปิดภาพที่เราได้ทำการแรนดอมมาแล้วนะคะ ต่อมาเราจะทำการ maximum likelihood นะคะ ก็ไปที่ raster แล้วก็เลือก classification แล้วก็เลือก supervised แล้วเราก็เลือกแบบ maximum likelihood นะคะ จากนั้นก็จะปรากฏหน้าต่างนี้มานะคะ แล้วก็กดบวกนะคะ add file reproject นะคะ ที่เราได้ทำการเซฟไว้ แล้วก็ไปที่หน้า maximum likelihood classifier นะคะ แล้วก็ training นะคะ เราก็เลือกทั้งหมด 4 คลาสเหมือนเดิมนะคะ ที่เราได้ทำไว้ จากนั้นเราก็เลือก band เหมือนเดิมนะคะ band 2 3 4 8 11 และ 12 นะคะ เมื่อเราเลือก band ครบแล้วนะคะ เราก็ทำการกด run ได้เลยนะคะ จากนั้นก็ทำการรอสักครู่นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อทำการรันเสร็จแล้วก็ลองเปิดภาพดูนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ จะเป็นการตรวจสอบการจำแนกสิ่งปกคลุมดินนะคะ